5วันเกิดคนดวงดีเตรียมรับโชคประจำวันที่ 16 ตุลาคม 2568 จะเป็นใครบ้างวันนี้ครับเราจะมาเคลียร์ชัดครบจบภายในคลิปนี้กันเลยครับเข้าสู่บรรยากาศแห่งการลุ้นโชคกันแล้วนะครับว่าใครจะเป็นผู้โชคดีวันนี้ครับเรามีคำตอบแบบเคลียร์ชัดครับเรามาเริ่มต้นกันที่คนวันเสาร์ครับช่วงนี้ต้องบอกเลยครับว่าพลังของคนวันเสาร์ครับนิ่งแต่แน่นนะครับรวมไปถึงครับเน้นเลยนะครับเรื่องของความแรงแล้วก็เรื่องของความสำเร็จจะเข้ามาถึงคนวันเสาร์ครับเพราะดวงดาวแห่งโชคลาภโคจรเข้าในเรือนพันธุในนวางจักรครับนั่นหมายความว่าบ้านรถที่ดินที่อยู่อาศัยของคุณจะนำพาซึ่งโชคลาภนะครับบางคนครับจะมีข่าวดีเกี่ยวข้องกับตัวเลขนะครับโฉนดที่ดินเลขที่บ้าน รวมไปถึงเลขที่ชั้นคอนโดนะครับก็ลองดูนะครับกลุ่มตัวเลขรถที่คุณใช้ทุกวันทุกคัน จะทำให้คุณมีโชคครับและพิเศษสุดๆครับลาภพันธุเนี่ยยังหมายถึงนะครับแรงสนับสนุนภายในครอบครัวนะครับก็ลองพิจารณาดูครับตัวเลขของคนสูงวัยของคนในบ้านคุณนะครับจะทำให้มีสิ่งดีๆเข้ามาครับสีโชคดีครับคือสีขาวสีดำสีเทาเลขโชคดีของคุณคือเลข289แนะนำทำบุญเสริมดวงครับไหว้พระแม่ธรณีครับจะได้เสริมความมั่นคงนอกจากนี้ต้องท่องคาถาบูชาดวงด้วยครับโสมานกะลิถาโทโสมานกะลิถาโท10จบครับ ในขณะที่คนวันอาทิตย์ครับสิ่งที่คุณเคยทำเคยอดทนนะครับเคยทุ่มเทและไม่เคยท้อคุณจะมีข่าวดีครับงานที่คุณทำนะครับโปรเจกต์สำคัญสำคัญต่างๆก็จะเริ่มเห็นผลชัดเจนขึ้นดาวเจ้าเรือนลาภะโคจรเข้าในเรือนกัมมะกัมมะหมายถึง การทำงานและกิจกรรมที่คุณทำอยู่เรียกว่าคุณจะมีโชคนะครับบางคนก็ถูกเรียกครับไปปรับเงินเดือนได้โบนัสหรือได้รับการโปรโมทจากผู้หลักผู้ใหญ่และที่สำคัญมากไปกว่านั้นครับคุณจะมีโชคจากกลุ่มตัวเลขจากสถานที่ทำงานครับก็ลองพิจารณาดูนะครับเรียกว่าจังหวะนี้ครับกลุ่มตัวเลขจะทำให้คุณมีโชคนะครับ ลองดูครับเลขที่เกี่ยวข้องกับเอกสารของคุณนะครับหรือเลขที่ห้องประชุมนะครับป้ายโต๊ะทำงานเลขบัตรประจำตัวพนักงานหรือเบอร์โทรศัพท์ออฟฟิศของคุณตรงจุดนั้นแหละครับจะทำให้คุณมีโชคใหญ่แบบไม่ทันตั้งตัวครับสีโชคดีคือสีเขียวสีม่วงเลขโชคดีของคุณคือเลข047แนะนำเสริมดวงครับไหว้พระพิฆเนศครับแถวห้วยขวางจะได้เสริมความสำเร็จและการเจรจานอกจากนี้ท่องคาถาบูชาดวงด้วยครับอวิสุทนุสานุติอวิสุทนุสานุติ6จบครับสำหรับผู้ที่เกิดวันอังคารครับคุณเป็นคนที่ดวงเปิดหนักมากๆเลยครับดาวเจ้าเรือนลาภะโคจรเคลื่อนตัวไปอยู่ในเรือนปัตตนิครับนั่นหมายความว่าช่วงนี้ครับจังหวะดวงจังหวะชีวิตนะครับถือว่าดีมากๆครับเป็นจังหวะที่จะมีโชคเรียกว่าไม่ได้วิ่งเข้าหานะแต่โชคครับกำลังพุ่งเข้าชนคุณอยู่ครับ ต้องบอกเลยครับเตรียมรับข่าวดีจากคนรักนะครับหรือคนที่ร่วมงานกันที่เคยไว้ใจหุ้นส่วนหรือคนใกล้ชิดนั่นเองนอกจากนี้ครับหลายๆคนครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความรักคนรักนะครับก็ลองพิจารณาดูครับกลุ่มตัวเลขนี้ครับไม่ว่าจะเป็นอายุวันเดือนปีเกิดปีพศเกิดนะครับจะทำให้คุณมีโชคอย่างแน่นอนครับและขอย้ำนะครับบางคนนะครับต้องบอกเลยว่าคุณจะมีโชคจากการบอกใบ้หรือได้ยินหมายเลขสำคัญสำคัญครับจากคนใกล้ชิดโดยบังเอิญนั่นเองครับสำหรับสีโชคดีของคุณคือสีแดงสีส้มสีเขียวเลขโชคดีของคุณคือเลข154แนะนำครับทำบุญเสริมดวงไหว้พระแม่อุมาเทวีครับเสริมเสน่ห์เสริมโชคลาภด้วยนะครับนอกจากนี้ท่องคาถาบูชาดวงด้วยครับติหังจะโตโลที่นังติหังจะโตโลที่นัง8จบครับสำหรับผู้ที่เกิดวันศุกร์ครับที่ผ่านมาเจออุปสรรคไม่ราบรื่นไม่ลงตัวสักทีเคยสงสัยตัวเองบ้างไหมครับทำไมชีวิตช่วงนี้ครับเจอแต่เรื่องร้ายๆตลอดครับไม่ว่าจะเป็นการถูกหักหลังการโดนกลั่นแกล้ง เรียกว่าช่วงนี้ครับมรสุมครับลุมเราเข้ามาในชีวิตทุกรูปแบบเลยครับแต่อย่าเพิ่งกังวลใจไปครับคุณจะมีข่าวดีเรื่องดีๆเข้ามาอีกเยอะเช่นกันครับโดยเฉพาะเรื่องของโชคลาภครับดาวเจ้าเรือนลาภะในระหว่างจากโคจรเข้าตำแหน่งตัวตนของคุณเลยนะครับนั่นหมายความว่าคุณจะมีโชคที่เกิดจากตัวเองสื่อนำโชคครับก็เกิดจากเลขรอบตัวของคุณก็ลองพิจารณาดูไม่ว่าจะเป็นอายุวันเดือนปีเกิดนะครับเลขท้ายบัตรประชาชนของคุณตรงนั้นแหละครับจะทำให้คุณมีโชคใหญ่ครับสำหรับสีโชคดีของคุณคือสีขาวสีชมพูและก็สีดำเลขโชคดีของคุณคือเลข238แนะนำทำบุญเสริมดวงครับถวายสังฆทานครับและก็พระประจำวันเกิดของคุณครับจะได้เสริมวาสนาให้แข็งแกร่งนอกจากนี้ครับท่องคาถาบูชาดวงด้วยครับวาโทโนอะมะมะวาวาโทโนอะมะมะวา21จบครับสำหรับคนวันจันทร์ครับหากพูดถึงคนวันจันทร์แล้วครับต้องบอกเลยครับช่วงนี้ดวงเปิดดวงปังดวงเด่นมากๆเลยก็ว่าได้ครับดาวเจ้าเรือนลาภะโคจรเข้าในเรือนมรณะครับฟังดูแล้วอาจจะดูน่ากลัวแต่จริงๆแล้วครับคำว่ามรณะคือการเปลี่ยนแปลงคือการจบเพื่อเริ่มต้นใหม่หรือการเปลี่ยนผ่านและพลิกฟื้นนั่นเองครับและที่สำคัญครับคุณจะมีโชคจากสิ่งที่จบไปสิ่งที่สูญเสียหรือสิ่งที่ปล่อยวางนั่นเองครับบางคนนะครับจะได้ลาภจากการที่ไปช่วยคนในงานศพหรือไปร่วมบุญกับผู้ล่วงลับไปนะครับสื่อนำโชคครับก็ลองพิจารณาดูครับเลขที่เกี่ยวข้องกับอายุวันเดือนปีเกิดของผู้ตายรวมไปถึงเลขฝาโลงป้ายทะเบียนรถขบวนงานศพหรือเลขในข่าวการจากลาต่างๆนะครับก็ลองพิจารณาดูได้ครับสีโชคดีคือสีส้มสีฟ้าสีเขียวเลขโชคดีของคุณคือเลข564แนะนำทำบุญเสริมดวงครับบริจาคโลงศพนะครับหรือผ้าขาวห่อศพหรือบริจาคโลหิตก็ได้นอกจากนี้ท่องคาถาบูชาดวงด้วยครับอิราชาขาตลสาอิราชาขาตลสา15จบครับหากใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดบันทึกคลิปนี้เอาไว้ด้วยหากใครที่อยู่ใน5วันเกิดนี้ครับคอมเมนต์ใต้โพสต์รับผลคำทำนายขอให้เป็นจริงครับ